สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้ผมมีสูตรทำ3ดาวบ้าน 11 มาฝากเพื่อนๆ ให้ได้เล่นกัน ผมได้ลองเล่นหลายวันแล้วนะครับ รู้สึกว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช่เหมาะกับการเอาไปทำ3ดาวมากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาสูตรทำ3ดาวใน clan บอดี้อย่าลืมมาดูคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่ผู้ชมจะไปปล้นกันนะครับ ถ้าผู้ชมท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องแก้วกล้า ช่องของเราจะ cast เกม Clash of Clans ให้ชมกัน มีทั้งสูตรปล้นสูตร war และข่าวเด็ดใหม่ๆ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกๆการแจ้งเตือน นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนแก้วกล้าได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้า ก่อนเติมเพชร เติมแพ็กเกจหรือบัตรทองคำแก้วจะได้รับส่วนแบ่งเล็กๆ จากทุกการเติมของผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมา ขอบคุณจากใจจริง ก่อนที่เราจะไปทำการโจมตีกันนะครับ ผมก็จะมารับของรางวัลเกม clan ก่อนเลย ผมได้ดองไว้นะครับ ยังไม่ได้รับ หลายคนก็น่าจะรับกันหมดแล้วเนาะ โดยเกม clan รอบนี้นะครับ มีของรางวัลทั้งหมด 6 ขั้นนะครับ ทีม clan ของเรานะครับทำการเก็บแต้มนะครับไปถึง 6 ขั้นเลย ผมจะรับเป็นเพชร 20 เม็ดนะครับ เพราะผมรับน้ำยาการฝึกไม่ได้เนาะ แล้วก็เป็นน้ำยาพลังนะครับที่ผมจะรับไป แล้วก็จะรับเป็น อันนี้นะครับพวกนะครับเอาไว้ย้ายสิ่งประดับนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแหวนกำแพง น้ำยาบุญผู้กล้านะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเลือกเป็น ตำราผู้กล้านั่นเอง โอเคนะพอกดรับนะครับ เราได้ตำราผู้กล้ามานะครับ สามารถที่จะใช้กับผู้กล้าได้1ครั้ง ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำการอัปเกรดนี่เลย ปูเดนของเรานะครับ ผมจะกดอัปเกรดนะครับให้เป็น อ้าวทรัพยากรไม่พอนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะหาทรัพยากรยังไงได้บ้าง ตายแล้วผมอุตส่าห์ตั้งใจนะครับ จะมาเกรดปูเดนนะครับ แต่ว่าทรัพยากรไม่พอนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดองไว้ก่อน ผมขออภัยด้วยนะครับ อุตส่าห์เตรียมอย่างดีเลยนะครับ แต่ว่ามาตายตอนท้ายนั่นเอง ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาทำการ บูตทหารนะครับ อัปเกรดทหารนะครับ ให้เป็นเลเวลสูงขึ้น ก็จะเลือกอัปเกรดเป็นโกเลมน้ำแข็งนั่นเองครับ อัปเกรดเป็นเลเวล2เนาะ ก็จะอัปเกรดไป เราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปทำการปล้นกัน โดยสูตรที่ใช้วันนี้นะครับ เป็นการใช้โกเลมแม่มดครับ ผมจะเอาโกเลมไป3ตัว แม่มด14ตัวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมไปเจอมานะครับ ไม่ใช่สูตรที่ผมคิดเอง ก็เป็นสูตรที่ดีนะครับ ผมลองแล้วใช้ได้เลย อยากจะให้เล่นกัน ส่วนน้ำยาที่ใช้นะครับ เด็ดมากๆเลย เอาน้ำยาสายฟ้าไป8ขวดแผ่นดินไหว2ขวด คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่า เฮ้ยทำไมถึงเอาไป8ขวดเลยนะครับ ปกติใช้แค่7ขวดนะครับ แล้วก็แผ่นดินไหว1ขวด โจมตีปราสาทแคน โจมตีทางป้อมอินทรีได้เลย เดี๋ยวเรานะครับ มีคำตอบ ส่วนแคนครับ จะขอเป็น บาร์เรียน1ตัวนะครับ ระเบิด1ตัว แล้วก็ขวาน4ตัวนะครับ น้ำยาบ้าน1ขวด รถเจาะกำแพง โอเคนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย เฮ้ยก่อนไปขอฝึกทหารไว้ก่อนเนาะแล้วก็ boost ทหารนะครับก็กด boost ไป โอเคนะครับผมจะพาไปโจมตีเลยก็จะพาไปแบบสดๆเลยนะครับโดยที่เราจะเลือกบ้านที่รวยๆหน่อยเนาะเราจะได้มาอัปเกรดผู้กล้ากัน ก็จะหาบ้านอีกแป๊บนึง ยังไม่เจอบ้านรวยๆเลยนะครับที่ที่ผมอยู่นะครับผมเองก็อยู่ไม่สูงมากครับเจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับเป็นบ้าน เหมือนบ้านร้างนะครับที่เขาไม่ได้เล่นแล้วนะครับการโจมตีนะครับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นป้อมอินฟโร เส้นเดียวหรือ5เส้นนะครับโจมตีได้หมดเลยหรือผู้ชมนะครับสามารถที่จะมาโจมตีกับป้อมอินซีก็ได้เหมือนกันถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมเองจะโจมตีที่ป้อมด้านขวามือนะครับที่ป้อมอินโฟเราจะปล่อยสายฟ้าไป4ขวดนะครับที่ป้อมอินโฟให้โดนสิ่งก่อสร้างอื่นด้วยนะครับ แล้วก็แผ่นดินไหวไป1ขวดนะครับจำการโจมตีกับป้อมอินโฟได้นั่นเองมาด้านซ้ายเหมือนกันครับก็จำการใช้สายฟ้าลงไป4ขวดเลย แล้วก็แผ่นดินไหวนะครับปล่อยลงไป โอเคจากนั้นนะครับเราจะเข้ายังไงดี ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเข้าที่บ้านนะครับแน่นอนนะครับผมเข้าที่บ้านแน่นอนเพราะบ้านนะครับมีน้ำม่วงเยอะนะครับผมจะเอาไปอัปเกรดปูเดนก็จะเข้าด้านบนนะครับก็ทำการใช้ประบาลงไปก่อนปล่อยโกเลมลงไปนะครับ3ตัวเลยแล้วก็ใช้รถเจาะกำแพงลงไปนะครับปล่อยแม่มดลงไปยังไม่ต้องหมดนะครับปล่อยไปประมาณ 4-5 ตัวนะครับรอให้รถเจาะกำแพงเปิดกำแพงก่อนไม่เช่นนั้นครับแม่มดนะครับหรือว่าคิงควีนของเราจะออกด้านข้างนั่นเอง ก็จะเปิดกำแพงนะครับผมเองจะปล่อยแม่มดที่มีนะครับลงไป แล้วก็ปล่อยคิงควีนวอร์เดนลงไปนะครับถ้าเราก็จะเข้าไปด้านในนั่นเองทำการใช้น้ำแม่บ้านลงไปเลยนะครับไม่ต้องรอช้านะครับก็จะเข้าไปกัน จากนั้นก็ปูเดินไปด้านขวาไม่เข้ามาตรงกลางครับผมเองจำการใช้ skill อีทโทนเนาะ กดจังหวะนี้เลยพอดีเลยนะครับที่ป้อมอินซียิงกระสุนมานะครับจากนั้นนะครับทางเราก็จะลงไปด้านล่างผมขอทำการปล่อยแมวพิษนะครับไปที่ queen ปึ้ง queen นะครับก็จะได้รับความเสียหายนั่นเอง นี่ก็เป็นสูตรที่มาแรงเลยนะครับในช่วงนี้นะครับแม่มดเนี่ยติด meta นะครับหลายคนนะครับผู้เล่นหลายคนเลยนะครับที่ผมไปเจอมานะครับเขาจะทำการใช้แม่มดนะครับในการโจมตีไม่ว่าจะเป็นบ้าน10 11 12 13นะครับแม่มดนี่มาแรงมากๆเลยถ้าคุณผู้ชมมีแม่มดอยู่นะครับลองหยิบมาเล่นดูมันสามารถที่จะโจมตีได้ดีมากๆเลย ตอนนี้นะครับทางเราก็จะทำการโจมตีต่อไปดูเหมือนว่าโกเลมของเรานะครับจะอึดถึกทนมากๆเลยอยู่ได้นานนานนะครับอยู่นานมากๆเลยก็สามารถที่จะทำการโจมตีได้ดีมากๆเลยนี่โคตรอวยเลยนะครับสูตรนี้ ก็เป็นสูตรที่ผมเองอยากจะนำเสนอนะครับได้ลองแล้วชอบนะครับชอบนะครับ ถ้าผู้ชมนะครับมีสูตรเจ๋งๆสูตรเด็ดๆอีกนะครับสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าพี่แก้วนะครับตอนนี้มีสูตรอะไรบ้างที่เจ๋งๆคอมเมนต์มาเลยนะครับผมจะได้หยิบมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันเรียบร้อยนะครับในตาแรกครับเราโจมตีได้3ดาว 100% เต็มแถมทรัพยากรที่ได้ครับเราได้เยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทองคำ 600,000 ครับน้ำม่วง 890,000 น้ำดำอีก 6,500 ผมจะกลับไปที่บ้านครับแล้วก็จะอัปเกรดปัวเดน ถ้าเราอัพตอนนี้นะครับเท่ากับว่าเราจะต้องเสียการ boost ของปู่เดนไป ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรากดเพชร5เม็ดละกัน ก็จะกด boost ไปนะครับ อัพก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ตำรานะครับตำรา ผู้กล้านะครับทำการอัปเกรดเสร็จทันทีเลยเรียบร้อยนะครับปู่เดนของผมก็เป็นเลเวล17นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ boost ก่อน5เพชรเป็นการย้อนแย้งมากเลยนะครับแล้วก็ปรับปูเดนเป็นทางภาคพื้นดิน โอเคนะครับนี่ก็เป็นการโจมตีตาแรกครับเดี๋ยวเราไปชมอีกสักประมาณ1ตาเนาะไปดูแนวทางการโจมตีนะครับว่าเราจะได้3ดาวหรือเปล่า ไปลุยกันเลย มาชมมาที่2กันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้แก้วรู้สึกว่าอยากโจมตีเลยนะครับก็เห็นว่าป้อมอินทรีนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็อยู่ใกล้กับป้อมอินฟโรนะครับสามารถที่จะปล่อยสายฟ้าลงไปได้ทำให้ป้อมอินทรีนะครับพังลงไปด้วยป้อมอินฟโรนะครับก็พังลงไปด้วยถือว่าแจ่มถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการโจมตีกัน ก็จะปล่อยสายฟ้าที่มีลงไปตรงนี้ก่อนเลย4ขวดนะครับทางด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาครับอีก4ขวด โอเคนะครับผมเองจะปล่อยแผ่นดินไหวลงไปแล้วก็ปล่อยลงไปนะครับด้านซ้ายด้านขวา ป้อมอินฟโรนะครับป้อมเอ็กโบป้อมอินซีนะครับพังลงไปหมดเลยอย่างนี้ก็ง่ายเลยนะครับฉะนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมจะตีวอลลองเลือกบ้านที่ จัดมาแบบนี้นะครับเอาป้อมอินฟโรนะครับไว้ใกล้กับป้อมอินซีไว้ใกล้กับป้อมเอ็กโบนะครับจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยจากนั้นนะครับผมจะเข้ายังไงดีผมคิดว่านะครับผมจะเข้าด้านซ้ายมือนะครับจะโจมตีป้อมเอ็กโบให้พังลงไปก่อนก็จัดการใช้โกเลมลงไป3ตัวปล่อยรถเจาะกำแพงลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยแม่มดลงไปพอเราโจมตีป้อมอินซีลงพังลงไปแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าป้อมอินซีมันจะยิงมาไหมมันจะเล็งมาไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็สบายใจเลย ผมเองทำการใช้น้ำแม่บ้าไป1ขวดเลยนะครับแล้วก็ใช้ skill อีโทโทเลย รถเจาะกำแพงของเราก็จะเข้าไปนั่นเองทำการโจมตีเข้าไปนะครับคิงไปด้านขวาทำการใช้น้ำยาพิษนะครับไปที่คิงของศัตรูเลย แล้วก็ทำการใช้ skill มาลิเทวดาดีไหมผมว่าเราใช้เลยเนาะ ก็จะใส่เข้าไปนั่นเอง โอ้ระเบิดยักษ์นะครับที่อยู่ด้านขวามือระเบิดตู้มเลยนะครับทำให้ทางเรานะครับตายลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันจากนั้นนะครับโกเลมของเราก็ไปด้านขวานะครับมีแม่มดตามไปโกเลมเป็นตัวแท้งครับแม่มดของเราเป็นตัว support นั่นเอง ก็จะทำการโจมตีเข้าไปนะครับทำให้ไม้นี้นะครับเรามีแววที่จะได้3ดาวมาดูกันว่าแก้วจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ก็โชคดีนะครับที่ทางฝั่งของ ระเบิดยักษ์ครับมันจะทำงานแล้วก็ทำให้แม่มดนะครับไม่โดนโจมตีแม่มดจะปล่อยลูกออกไปก่อนเนาะลูกก็จะเป็นตัว take กับดักนะครับทำให้แม่มดครับอยู่รอดปลอดภัยนั่นเอง ก็จะโจมตีเข้าไปที่ป้อมมอร์ต้านั่นเองครับในขวานะครับมีเป็นป้อมหอคอยระเบิดนะครับที่โจมตีเข้ามาที่แม่มดเราก็ไม่กลัวนะครับแม่มดก็ซัดเข้าไป แล้วก็ป้อมหอคอยระเบิดนะครับพังลงไปโกเลมของเรานะครับยังเหลืออยู่2ตัวอยู่ด้านในนะครับทำการโจมตีเข้าไป ส่วนแม่มดนะครับก็เหลือประมาณ6ตัวนะครับที่ผมนับอย่างไวๆเนาะ สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรที่ใช้ทำ3ดาวบ้าน11ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่อาจจะเปลืองน้ำดำนิดนึงถ้าจะใช้นะครับผมแนะนำว่าเอาไปใช้ในวอลครับน่าจะดีที่สุดเลยส่วนถ้าคุณผู้ชมจะซ้อมนะครับผมไม่แนะนำให้ฝึกแล้วไปปล้นนะเพราะว่ามันจะค่อนข้างเปลืองน้ำดำนะครับคุณผู้ชมควรที่จะให้เพื่อนในแคนที่อยู่บ้าน11เหมือนกันกดปุ่มท้าทายมานะครับแล้วเราก็ฝึกปล้นเลยเราจะไม่เสียทรัพยากรครับไม่เสียเวลาในการบู๊ทหารฝึกทหารเลยนะครับช่วยให้เรานะครับฝึกได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับจะเหลือเวลาเพียงแค่16วินาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็แก้วนะครับจะไม่ได้3ดาวสรุปว่ามันเป็นสูตรทำ3ดาวไหมฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมต้องเผื่อเวลาไว้ดีๆนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมมัวแต่ลีลานะครับคุณผู้ชมอาจจะพลาดและไม่ได้3ดาวนั่นเองสรุปว่าไม้นี้นะครับเหมือนเดิมเลยแก้วได้มา2ดาว 99% เผื่อเวลาให้ดีนะครับเผื่อเวลาให้ดีจะได้ไม่พลาดกันและนี่ครับก็เป็นสูตรโกเลมแม่มดและแมวสายฟ้าครับถ้าผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อที่ผมอัพคลิปเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ